นี่สลับกันเป็นไง
อย่านะเว้ย
แม่ใครใครก็ห่วง
เออ
หม่อมฉันอยากจะรู้นะ พระพี่นาง หมายที่จะเอาชีวิตลูกชายของหม่อมฉัน ด้วยเหตุผลอะไรกันเพคะ
ถามได้ ก็ลูกชายหล่อนเนี่ยคว้ามีดคว้าไม้ จะฆ่าสิงหานุวัฒน์ลูกชายฉัน
ใช่
ฉันเป็นแม่ ฉันจะทนได้ยังไงฮะ
เป็นไปไม่ได้
ทำไม
หม่อมฉันเลี้ยงลูกหม่อมฉันมา หม่อมฉันต้องรู้สิเพคะ ว่าลูกของหม่อมฉันเป็นคนยังไง แม่รังสรรค์ไม่เคยรังแกใครก่อน เป็นอะไรมากไหม
กินแมวเข้าไปไง ก็ดูติลูกยังปวดหัวนอนกิ้งเลย
พอกันเลย ในเมื่อพระพี่นางเป็นห่วงลูกของพระพี่นาง
ฮะ ทำไม
หม่อมฉันก็รักและก็ห่วงลูกของหม่อมฉันเหมือนกัน หม่อมฉันไม่ยอมให้ใครหน้าไหน มันมาฆ่าลูกหม่อมฉันหรอกเพคะ
อ๋อ ทำปากดี ปากเก่ง อยากโดนตบหรือไงฮะอีแห้ง
เอ๊ะ
ไม่มีอะไรเลยเรียกไปหมด
เรียบไปหมดสู้แม่เราก็ไม่ได้
ทำไม
นี่หน้าปากกังหันนะแม่กู
แม่ ปากเก่งจังนะ อีอ้วน
โอ้ยแม่มันด่าแม่อีอ้วนนะอีไขมันนะอีความดันนะอีซิปแตกนะมันด่าแม่ใหญ่เลยนะแม่
รู้แล้วไม่ต้องเชียร์เยอะ
น่ะมันด่าได้อีหุ่นตู้เย็นมันด่าอีกแล้วแม่
ไม่ได้พูดเลย
กูแล้วเมียมึงนะ
อันนี้เขาเรียกเจ้าเนื้อ
เดี๋ยวแม่จัดการเอง
หนูไม่ยอม
ได้ วันนี้แหละนันทยามึงโดนแน่
เฮ้ยเสร็จแม่
เป็นไง เป็นไง
โอ้ยเอาอีกแล้วกระเด็นเลย
เอาแล้วครับ เฮ้ย
โอ้โห มันโกยมาเลยวะ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เป็นไง
แค่นี้เหรอลูก
นี่ลูกชายมีอะไรจะบอก
อืม
ว่าไง
หนูอายแทน
ดูว่าหนูอายแทน
ลูกมึงพูดขนาดนี้แล้วแล้วจะอยู่ได้ยังไงอายเหมือนกัน
เอ้าเสร็จแม่
ไปไหนเนี่ยคะ
แม่มึงตบหน้าแม่กู แม่มาตบหน้าแม่กู